สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันยามมื้อเช้าฝนตกลิ้นพี่น้องจ๋าตกโกดแต่เมื่อคืนนี่สองมื้อละ เมื่อวานนี่อีกหยุดไปสักพัก หยุดไปก็ซ้ำบ่หยุดละพี่น้องจ๋า
หนูจ้า
หยุดกันน้อยเดียวนึง
พี่น้อยดี
ตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วก็มามื้อนี้สองมื้อติดโอ้ยคัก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 บ่แม่นสิได้หว่านกาบ่พี่น้องจ๋า
ตั้งแต่บ้าน
บ่แม่นสิได้หว่านกาเบิ่งคุณยายเฮ็ดหยังพุ ยายาทำอะไรน้อนึ่งพี่สังน้อ ฝนตกเมื่อวานนี้มนิสาก็ไปตลาดได้พี่น้องจ๋าไปขายของของก็ขายดีดีเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี้ก็ไปตลาดนะคะของก็ขายดีเขาฟ้าวซื้อฟ้าวกลับเนาะพี่น้องจ๋าฝน เปียกแซะโอ้ยนึกว่าสิบ่ได้ขายของล่ะ
ได้ขายของอ่ะ
ของก็ได้ขายคือเก่าพี่น้องจ๋าเอาเห็ดบดได้เห็ดบดไปสามห่อเมื่อวานเนี่ย
นี่แป้
เห็ดบดสามห่อผักหวานอีกสามห่อ แม่งอีก แม่งอีกเจ็ดห่อบ่ ไปเขาก็เมาเลยโอ้ยดีใจแห้งได้ขายอัน ขายซ้ำหักก็สองร้อยกว่าบาทแล้วพี่น้องจ๋า
โอ้
เหมาเขาเหมาเนาะแม่ค้าแม่ค้าไทยบ้านเฮานี่ล่ะ แม่ค้าแม่ค้าแบบแถวบ้านเนาะแม่แม่ค้าแถวบ้านหมู่บ้านเขาเพิ่นออกมาซื้อฟ้าวซื้อเพิ่นก็ฟ้าวเมื่อ เฮาก็ส่งเพิ่นพี่น้องจ๋าเฮาก็ส่งเอา บ่ได้อัน เฮาขายห้าสิบ
นี่
แม่ค้าบ้านนอกเพิ่นมาหามารับเฮาก็ขายสี่สิบ เฮ็ดบดค่ะพี่น้องจ๋า
ไปเลย
ส่งเอา ผักหวานก็ห่อละยี่สิบเฮาก็ห่อเฮาก็ขายสามห่อห้าสิบพี่น้องจ๋า
ตอนได้แป้งเลย
โอ้ยเมื่อวานนี่ขายของดีคักเมื่อวานนี่ มักตูมมนิสาเก็บไปก็ได้ขายพี่น้องจ้าสิบบาทเนาะมักตูม <laughs> เก็บมักตูมไปขายนำพี่น้องจ้า มักตูมมักซิดาเมื่อวานมักซิดาก็เฮ็ดจานละยี่สิบบาทได้สองจานพี่น้องจ้าก็หมดเมื่อวานเนี่ยโอ้ขายของดีคักฝนตกหันแซะแท้ๆพี่น้องจ้า ทอนเงินกับเปียก ผมเผาเปียกหมดโอ้แต่แม่ค้าหลายอยู่ได้เมื่อวานนี่มนิสาว่าสิบ่ออกไปแล้วผัดได้ของเนาะ ได้ของ ได้พักได้เฮ็ดบดหนนามันออกมังหุ่งก็ขายดีดีพี่น้องจ๋าเมื่อวานนี่ค่ะมังหุ่งไซส์สี่สิบพันได้เอาออกไปสองหน่วยก็ขายหมดบ่ต่อเลย เพิ่นบ่ต่อเลยเลยไอ้มังหุ่งใหญ่อันนี้ สี่สิบบาทหน่วยละสี่สิบบาทหันได้เอาออกไปสองหน่วย ค่ะมันเต็ม มันเต็มอันนั้นเนาะมันเต็มตะกร้ามนิสาก็เลยบ่ได้เอาออกไปหลาย มื้อนี้มนิสาสิได้ออกไปอยู่บ่พี่น้องจ้าขาดเงินละมื้อนี้ มังหุ่งก็สุกเต็มต้นนึง มังหุ่งหน่วยละสี่สิบได้เอาออกไปสองหน่วยเพิ่นบ่ต่อเลยเพิ่นเอาอันแล้วก็ไซส์สามสิบเนาะมนิสาวออกไปเมื่อวานไซส์สามสิบประมาณห้าหน่วยนี่ละ บ่ต่อจักบาทพี่น้องจ้าคำมังหุ่งงามเนาะโอ้คักคักคักขายของเมื่อวานนี่ กดตะไปขายของมีเมื่อวานนี่ละพี่น้องจ้าใครแน่ มีหยังมีหยังเขาก็ซื้อหมดเลยเมื่อวานนี่ค่ะ มื้อนี้สิได้เก็บออกไปหลายอยู่มื้อนี้ คันสิเก็บแบบใดเบิ่งในฝนพี่น้องจ้าท้องฟ้ายังบ่เปิดเลย โมเมนต์สิหมดมืออีกบ่
พี่น้องจ๋าดูจับกับข้าวดู
โมเมนต์สิมาอันตกหมดมือบ่ท้องฟ้าดำตึ๊บ หน้าบ้านมนิสารถคู่ใจได้พี่น้องจ้า รถคู่ใจรถซาเล้ง โอ้ยอากาศก็หนาว อากาศก็หนาวของก็อยากไปขายเนาะฮ่าฮ่าฮ่า เบิ่งไก่มันกระโดดกินหยังนึกว่ามันสิกระโดดเข้าเฮือน อยากไปขายของค่าตะไคร้ก็หมดพี่น้องจ้าบ่หมดดอกแต่เรือสองกำ เรือสองกำตอนมาค่ะ ข่าตะไคร้ก็หมดผักสะแงะก็หมด มังหุ่งก็หมด มักบวบเอาไปสี่หน่วยห้าหน่วยก็เหลืออยู่สองหน่วยนี่แหละ โอ้ยขายของดีเมื่อวานนี่ขายของคัก ได้เงินมาเกือบเป็นพันพอได้พี่น้องจ้าเมื่อวานเนี่ยค่ะขายรวมกันเนาะ ขายอันนั้นสิบอันนี้ห้าอ่ะโอ้ย ขายผักหวานกับขายแมงขายอันเฮ็ดก็ได้สองสามร้อยละ เมื่อนี้สจักแนวใดเมื่อนี้ยานขาดอันรายได้มังย่อมได้ผู้พี่น้องจ้ามังย่อมหวาน ดกดก มะยมหวานดกมากเลย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าเก็บบรรยากาศฝนตกซองมือติดพี่น้องจ้าบ้านมนิสา เบิ่งเริ่มมือนี่ฮะ มือนี้ก็จะอีกหมดมือเบิ่งท้องฟ้าดูหนุนมันบ่ได้เปิดสักเม็ด มืดดำตึ๊บ ตกพอบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ตกบ่ได้แห้งได้นี่ฮะ เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ปวดที่